สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจแล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้มาไลฟ์แล้วค่ะ เที่ยงครึ่งนะคะ กับสาระความรู้ดีๆ ที่พี่กัลนำมาฝากนะคะ ช่วงเที่ยงครึ่งค่ะ พร้อมกับการตอบคำถามนะคะสำหรับคุณแม่ที่มีปัญหาเรื่องของการเลี้ยงลูกนะคะ ก็สามารถพิมพ์คำถามไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่กัลก็ให้ความรู้เสร็จแล้วเราก็จะมาตอบคำถามให้คำปรึกษากันนะคะ เรื่องของภาวะซึมเศร้าหรือโรคซึมเศร้าหลังคลอด อยู่นะคะ โอเคค่ะ นี้ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงเรื่องภาวะซึมเศร้าหลังคลอดนะคะ เมื่อพี่แกลงว่าจะไลฟ์นะมีคุณพ่อมาแชร์อยู่ว่าภรรยาเป็นนะคะ ก็ คุณพ่อ โชคดีว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นคนช่างสังเกต คุณพ่อ สังเกตเห็นว่าภรรยานั่งร้องไห้เลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยพาไปปรึกษาหมอ แล้วคุณพ่อก็มาปรับ ปรับวิธีการดูแลภรรยานะคะ คือช่วยเหลือภรรยาทุกอย่าง พาออกไปรีแลกซ์ไปเที่ยวไปผ่อนคลายนะคะ ก็ดีขึ้นนะคะ ก็ ถือว่าคุณพ่อคือสุดยอดมากนะคะสำหรับภาวะซึมเศร้าหลังคลอดต้องบอกว่าคนในครอบครัวเนี่ยสำคัญนะคะ คือการเปลี่ยนแปลงหลังคลอด คือชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งอะ เปลี่ยนไปเกือบทั้งหมดเลยนะ เมื่อคลอดลูก อันนี้ไม่ได้พูดถึงรูปร่างอะไรนะ พูดถึงกิจวัตรประจำวันต่างๆ เราส่วนใหญ่เราจะไปโฟกัสที่ลูกหมดเลยนะคะ ทีนี้ ภาวะซึมเศร้าหลังคลอด เราจะพูดกันว่าภาวะซึมเศร้าหลังคลอด ภาวะซึมเศร้าหลังคลอด แต่จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าภาวะซึมเศร้าหลังคลอดถ้าแบ่งจริงๆนะ มันจะมีแบบนี้นะคะ เป็นสามแบบนะคะ แบบแรกนะคะ เรียกว่าอารมณ์เศร้าหลังคลอด แบบที่สองนะคะ เรียกว่าภาวะซึมเศร้าหลังคลอด แบบที่สามคือภาวะจิตสังคมหลังคลอดนะคะ คือเป็นเรื่องของ ผิดปกติเลยนะคะ จิตเภทเลยนะคะ เออ ในเรื่องของภาวะ เรียกถ้าโรคจิตหลังคลอด พี่กันไม่อยากใช้คำนี้มันดูรุนแรงนะคะ แต่มันมีคือแบ่งเป็นสามระดับแบบนี้เลย ไม่ใช่สามระดับ แบ่งเป็นสามภาวะนะคะ ทีนี้แต่ละภาวะจะมีอาการต่างกันนะ ต้องบอกก่อนว่าอารมณ์เศร้าหลังคลอด เกิดขึ้นได้นะ อารมณ์เศร้าหลังคลอดเกิดขึ้นได้ ผู้หญิงเกิดหลังคลอดเกิดได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ตัวพี่กันเองก็เป็นหลังคลอด คือเป็นอารมณ์เศร้าหลังคลอดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ โดยอาการเศร้า เศร้าหลังคลอดนะคะ จะมีอยู่ช่วง จะเกิดขึ้นช่วง สองถึงสาม วันแรกหลังคลอดนะคะ จนถึง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ อาการคือ วิตกกังวล อารมณ์แปรปรวน รู้สึกทุกอย่างท่วมท้นรำคาญใจดูมันวุ่นวายใจไปหมดเนาะ เศร้าร้องไห้ ไม่มีสมาธินอนไม่หลับ ทานอะไรไม่ลง อันนี้เป็นอารมณ์เศร้าหลังคลอดที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ อ่า ต่อไป มาดูภา-ภาวะ คือส่วนใหญ่ผู้หญิงเราก็จะเกิดอารมณ์เศร้าหลังคลอดนะ อ่ะ ทีนี้มาดูภาวะ ซึมเศร้าหลังคลอด อ่ะ ภาวะซึมเศร้าหลังคลอด อันนี้แหละสิ่งที่เราจะต้อง ระวังกันนะคะ ภาวะซึม- ซึมเศร้าหลังคลอดนะคะ ภาวะซึมเศร้าหลังคลอดจะมีอาการนะคะ ดังต่อไปนี้ค่ะ อารมณ์แปรปรวนรุนแรงค่ะ คือวิตกกังวลหนักมาก มีภาวะตื่นตระหนก รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า คิดว่าตัวเองเป็นแม่ไม่ดีพอ ร้องไห้บ่อย ไม่รู้สึกผูกพันกับลูก รู้สึกสิ้นหวัง คิดเรื่องการทำร้ายตัวเองแล้วก็ลูกนะคะ การฆ่าตัวตายต่างๆ ไม่อยากกินอาหาร หรือบางทีมันจะกลับกันก็คือทานอาหารมากกว่าผิดปกติ นอนไม่หลับหรือนอนมากเกินไป อ่อนล้า หมดความสนใจไม่มีความสุขในเรื่องที่เคยชอบ แยกตัว ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคนในครอบครัวหรือเพื่อน สับสนและก็ไม่มีสมาธิ อ่า นี่คืออาการของคนที่มีภาวะซึมเศร้าหลังคลอด เดี๋ยวพี่กันจะมีบอกนะว่ามันต่างกันยังไงสำหรับอารมณ์เศร้าหลังคลอดนะคะ baby blue นะคะ กับภาวะซึมเศร้าหลังคลอดนะคะ depression เนี่ย postpartum depression เนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะ ทีนี้นะคะ มีคนบอกว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงเราเป็นภาวะซึมเศร้าหลังคลอดนะคะ ต้องบอกว่าถ้าคุณแม่นะคะ มีอาการอย่างน้อยนะคะ หรือมีอาการอย่างน้อยห้าอย่างหรือมากกว่าห้าอย่าง ก็คือมีห้าอย่างขึ้นไป และเป็นนานอย่างน้อยสองสัปดาห์ค่ะ อันนี้นะคะ เข้าข่ายว่าเราจะเป็นภาวะซึมเศร้าหลังคลอด อาการที่ว่าคืออะไร เมื่อกี้สรุปนะ นอนไม่หลับหรือนอนมาก กายใจไม่สงบหรือเชื่องช้า อ่อนแรง รูปแบบการกินอาหารเปลี่ยนไป อาจจะกินไม่ได้ หรือกินมากนะคะ รู้สึกไร้คุณค่า รู้สึกผิด สมาธิลดลง มีความคิดเกี่ยวกับการฆ่าตัวตาย ถ้าเป็นห้าอาการที่พี่แกนพูดไปทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดห้าอาการ เป็นห้าอาการที่พี่แกนกล่าวไปนะคะ อย่างน้อยห้าอาการเนี่ย แล้วก็เป็นนานสองสัปดาห์ เนี่ย คุณแม่ต้องไปปรึกษาคุณหมอแล้วนะคะ อันนี้นะคะ ก่อนที่จะดูภาวะจิตเภท หรือว่าโรคจิตหลังคลอด พี่แกนอยากให้ดูความแตกต่าง สรุปความแตกต่างนิดนึงของเศร้าหลังคลอดกับอารมณ์เศร้าหลังคลอดหรือเบบี้บลูที่เราจัดการนะคะ กับภาวะซึมเศร้าหลังคลอด เออ นะคะ จริงๆ อ่ะ ความต่างเลยนะ เรื่องของระยะเวลานะคะ อ่า ระยะเวลาอย่างที่พี่กันบอกนะคะ ถ้าคุณแม่ที่เป็นซึมเศร้าหลังคลอดนะคะ ก็จะมีอาการหลังจากคลอดลูกนานแล้วเกินสองสัปดาห์ สองสัปดาห์ สองถึงสามสัปดาห์แล้วก็ยังมีอาการอยู่นะคะ ก็มีอาการอยู่คือเกิดขึ้นแบบไม่ได้เกิดขึ้นเพิ่งหลังจากคลอดใหม่ๆเนี่ยนะคะ แต่มีอาการอันนี้นะคะ เข้าข่ายภาวะซึมเศร้าหลังคลอดนะคะ อ่า แล้วคือหลายเดือนก็เลย หลายเดือนยังได้เลยนะคะ สำหรับคนที่มีภาวะซึมเศร้าหลังคลอด อาจจะคลอดไปแล้วหลายเดือนเพิ่งมาเกิดอาการอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อ่า ภาวะซึมเศร้าหลังคลอด คุณแม่จะพบว่า คุณแม่จะไม่สามารถดูแลตัวเองขั้นพื้นฐานหรือดูแลลูกน้อยได้เลย รู้สึกว่าทำไม่ได้ที่จะเลี้ยงลูกนะคะอ่าแต่อารมณ์เศร้าหลังคลอดยังทำได้นะคะ เออแล้วซึ่งความรู้สึกเนี้ยมันไป ส่งผลต่อความสัมพันธ์ในครอบครัว หรือว่าคนอื่นๆในครอบครัวเช่นสามีพ่อแม่ด้วยนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็เกิดนานเกินสองสัปดาห์นะคะ อาการเกิดขึ้นนานเกินสองสัปดาห์นะคะ อ่า แล้วก็ไม่สามารถ เบี่ยงเบนหรือว่าเมื่อพักผ่อนหรือว่าเปลี่ยนบรรยากาศแล้วไม่ดีขึ้น อันนี้คุณแม่เข้าข่ายภาวะซึมเศร้าหลังคลอดนะคะ อ่าถ้ามีเนี่ยต้องไปพบแพทย์นะ ทีนี้ มันจะมีอีกภาวะหนึ่งก็คือภาวะโรคจิตหลังคลอด ซึ่งมันก็เกิดขึ้นได้ด้วยนะ ภาวะโรคจิตหลังคลอดเนี่ย อาจจะเป็นตั้งแต่สัปดาห์แรกหลังคลอดเลยก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดที่มีความเสี่ยงเนี่ยจะเกิดในคุณแม่ที่ มีภาวะแบบเป็นซึมเศร้าหรือมีภาวะจิตจิตใจโรคเป็นโรคทางจิตเวชเนี่ยก่อนอยู่แล้วด้วยนะคะ อาการของโรคจิตหลังคลอดอ่าหมกมุ่นเรื่องบุตรอย่างเดียวนะคะ พยายามทำร้ายตัวเองหรือว่าบุตรนะคะ หวาดระแวงงุนงงสับสนประสาทหลอนนะคะ หลงผิด นอนหลับผิดปกติ กระตือรือร้นหรือมีพลังทำสิ่งอื่น มากกว่าปกติ ภาวะกายใจไม่สงบนะคะ อันนี้เป็นภาวะนี่อันนี้คืออันต้องไปหาหมอเลยนะคะสำหรับโรคจิตหลังคลอดนี้นะคะ คือถ้าอารมณ์เศร้าหลังคลอดเกิดขึ้นได้นะคะพบเป็นส่วนใหญ่นะคะ เกิดขึ้นได้ภายในประมาณอ่ะตีไปเลยสามสัปดาห์หลังคลอดนะคะ แล้วก็ไม่มีวิตกกังวลเล็กน้อยมีร้องไห้บ้าง แต่ว่าการดูแลกิจวัตรประจำวันหรือการดูแลลูกยังทำหน้าที่ได้ดี อันนี้ไม่เป็นไรอ่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามคุณแม่เริ่มนะคะ มีปัญหาในการทำกิจวัตรประจำวัน มีความคิดนะคะทำร้ายตัวเองและลูกเงี้ยนะคะ แล้วมีอาการพวกนี้นานเกินสองสัปดาห์ ควรพาลูก ควรพาแม่ไปพบคุณหมอคุณพ่อควรพาแม่ไปพบคุณหมอนั่นเองค่ะ ใครที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะนี้ ภาวะ ซึมเศร้าหลังคลอดอ่า ก็ในคุณแม่ที่มีภาวะโรคทางจิตเวชอยู่แล้ว หรือคุณแม่ที่มีประวัติโรคซึมเศร้า อ่า มีความตึงเครียดในชีวิตนะคะพวกความเครียดกับชีวิตตัวเองอยู่แล้วเนี่ยตกงานไม่สบายหรือเกิดภาวะแทรกซ้อนขณะตั้งครรภ์ ให้ คลอดบุตรครรภ์แฝดนะคะ เอ่อลูกมีปัญหาสุขภาพนะคะลูกแบบสุขภาพไม่ดีก็จะเกิดความเครียดมากนะคะอ่า ไม่มีใครช่วยเหลือเลี้ยงลูกดูแลลูกนะคะอันนี้ก็อาจจะทำให้คุณแม่เกิดความเสี่ยงเรื่องของซึมเศร้าหลังคลอดได้นั่นเองค่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นความรู้ที่ที่นำมาฝากนะคะ โอเคนะคะวันนี้ก็หมดคำถามแล้วนะคะเดี๋ยวคราวหน้าจะลองดูว่าจะไลฟ์อีกแบบนึงจะ เห็นกันไหมนะคะพรุ่งนี้เนาะวันนี้ต้องขอบคุณทุกการไลค์การแชร์กันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ